คุณผู้ชมคะสื่อทีวีที่ดูแลโดยคนภูฏานมีช่องเดียวนะคะ ก็คือ Bhutan Broadcasting Service หรือ บี บี เอส ค่ะ เป็นช่องทีวีที่สนับสนุนโดยรัฐบาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการแข่งขันนะคะ การแข่งขันที่จริงยิ่งเข้มข้นมากกว่าเดิม เพราะว่าภูฏานมีสื่อต่างชาติสำนักข่าวใหญ่ๆ ที่ผู้คนติดตามกันได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็น บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น อัล อัลจาซีรารวมถึงสื่อจากประเทศอินเดียค่ะทำให้ผู้บริหารของ บี บี เอส ระบุว่ายิ่งต้องทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อที่จะผลิตเนื้อหาตอบรับกับสังคมภูฏานอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นก็จะต้องยึดหลักนโยบายความสุขมวลรวม เป็นธงนำในการผลิตเนื้อหาเพื่อคนภูฏานนะคะ ช่วงที่ดิฉันไปก็ได้ไปเยือนสตูดิโอของ บี บี เอส ก็ต้องทดสอบทำงานนิดหน่อยค่ะ กุสุซัมโปงาไทยแลนเดณัฐฐาโกมลวาทินอี สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทิน รายงานจากสถานีโทรทัศน์ บี บี เอส แห่งประเทศภูฏานค่ะ สื่อทีวีประจำชาติของภูฏานอย่าง บี บี เอส เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีก่อน พร้อมๆกับที่ประเทศเปิดรับสื่อของสำนักข่าวโลกตะวันตก และประเทศอินเดีย รัฐบาลภูฏานให้เงินสนับสนุน บี บี เอส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ཉེས འཛུགས ཅན ཚུ ལས ཟས ཅིག དང བྱི རུ ཁལ གཅིག དེ ཅིག།
ผู้ประกาศของ บี บี เอส ต้องสวมชุดประจำชาติในการนำเสนอข่าวและรายการในภาษาซองกา ซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่น และภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาที่สอง และเป็นภาษาราชการ และเป็นภาษาหลักในการสื่อสารด้วย กรรมการผู้จัดการของ บี บี เอส ระบุว่าตั้งแต่เริ่มตั้งสถานี ก็มีคู่แข่งที่เป็นสำนักข่าวต่างชาติ และเคเบิลอีก สามสิบ ช่อง ที่เป็นทางเลือกให้คนดูไปพร้อมๆกัน งานของ บี บี เอส จึงไม่ง่าย ในแง่ที่ต้องนำเสนอเนื้อหาที่เชื่อมโยงกับความสุขมวลรวม ไม่เน้นข่าวการเมืองที่อาจจะสร้างความแตกแยก จึงต้องระมัดระวังอย่างสูงเรื่องความเหมาะสม
International programs which, you know, they, they show anything and everything, and that sort of thing is not acceptable. We like to see that the language used is proper, the behavior towards each other is proper, and if they do have certain behavior patterns and things which are unacceptable to us, there must be a reason for that. Then we try to discourage, by way of example, uh, alcohol and cigarettes and things which are not so good.
การเสนอภาพของสังคมภายในภูฏานเป็นเรื่องจำเป็น บรรณาธิการบริหารด้านข่าวของ บี บี เอส ระบุว่า เขาต้องพยายามกระตุ้นผู้สื่อข่าวให้ลงพื้นที่ ทำข่าวจากพื้นที่ชนบทที่อยู่ห่างไกล เพื่อให้นักข่าวที่เป็นคนรุ่นใหม่ เข้าใจสังคมภูฏาน แทนที่จะอยู่ที่กรุงทิมพูอย่างเดียว
We talk about culture, youth, entertainment, education, you know, and uh, problems faced by the people in the villages, you know, especially when it comes to road connectivity, water supply, and uh, like uh, at times corruption related, uh, uh, corruption related to like uh, local leaders and all those things.
นอกจากสื่อทีวีภูฏานมีหนังสือพิมพ์รายวัน สิบสอง ฉบับ รายงานทั้งชีวิตคนเมือง คนต่างจังหวัด และตามติดนโยบายของรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาความยากจน การรักษาพื้นที่ป่าไม้ ทรัพยากรธรรมชาติ และสถานที่สำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ วัดและอารามต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของภูฏาน ตำรวจจราจรกำลังทำสัญญาณมือเป็นสัญลักษณ์เพื่อแทนไฟเขียวไฟแดงนะคะ กรุงทิมพูน่าจะเป็นเมืองหลวงเพียงแห่งเดียวในโลกนี้ที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรอัตโนมัติ ต้องให้ตำรวจจราจรมาคอยทำหน้าที่แทนค่ะ และถนนนอซิมลังนี้เป็นแยกที่การจราจรถือว่าคับคั่งมากที่สุดแล้วในประเทศภูฏานที่เมืองหลวงแห่งนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ประเทศนี้ยังไม่มีการจราจรที่หนาแน่นไม่เห็นรถราผ่านไปผ่านมาขวักไขว่แบบนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวค่ะ พร้อมๆกับการที่ได้เห็นเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตสื่อต่างๆ ที่เข้ามาในประเทศภูฏาน ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีเต็มแล้วนะคะ
Passes. We need to
วันนี้เป็นวันสำเร็จการศึกษาของนักศึกษาภูฏานกลุ่มนี้ พวกเขากำลังจะเดินทางไปมหาวิทยาลัย พวกเขามาจากภาคใต้และภาคตะวันออก ซึ่งยากจนกว่าเมืองหลวง และเขาเห็นว่าชีวิตที่กรุงทิมพูเร่งรีบวุ่นวาย อยากจะกลับไปช่วยบ้านเกิดมากกว่า แต่สิ่งที่ทั้งสองตอบตรงกันก็คือ รู้สึกพอใจกับชีวิต และภูมิใจที่เป็นคนภูฏาน And how how's the road situation?
And I should say that I'm happy with what we have in our country, and I like the religion that we have and the culture we have, and I'm happy to live in Bhutan. And if, uh, if possible, I dream that, uh, if I get, uh, rebirth in Bhutan, that is much better, because it's here in Bhutan is very peace and very comfort. But in terms of economically, we are not that much developed, but in time of mind, we, the Bhutanese people, are very, very, very rich.
I don't think living in an urban city, urban place is good for me, because I don't like staying here. But it is just a force to come here because I have to do some something from here. I have to do every the every head office is here in Thimphu, so I have to come here for that reason only. But if I got a job from here, then I'll live in other place.
สื่อและเทคโนโลยีต่างค่อยๆทยอยเปิดตัว หลั่งไหลเข้าไปสู่สังคมภูฏาน ที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ขุนเขาหิมาลัยมายาวนาน สื่อสังคมและอินเทอร์เน็ต ช่วยให้ผู้คนสื่อสารกับโลกกว้างขึ้น แต่ก็อาจจะนำสิ่งแปลกปลอมเข้าไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงได้ยาก นโยบายความสุขมวลรวมที่หัวใจก็คือการคงไว้ซึ่งวัฒนธรรม จึงเป็นเสมือนภูมิต้านทานที่คุ้มครองภูฏานไว้ เพื่อให้ยืนหยัดต่อการถูกรุกล้ำโดยโลกภายนอก